สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะฮะวันนี้เจอกับผมเคโต้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมประกอบร่างใหม่ใส่หน้ากากเข้าไปแล้ว นี่เรียบร้อย ชิวแรมแอร์ไฟหน้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวิ่งทดสอบดูนะฮะเคอมากใส่ทีละชิ้นทำคลิปทีละคลิป แล้วก็ขี่เล่นนะฮะเพราะว่าไม่ได้ขี่นานแล้ว คิดถึงมาก ตรงนี้ก็ประกอบหน้ากากเสร็จแล้วแล้วก็ข้างถังด้วยนะ นี่นี่นี่มาดู ใส่ถังโหนกนะฮะถังโหนกนูนๆนะฮะนี่ แล้วก็ประกอบแฟริ่งข้างถัง ประกอบแฟริ่งบนถังเรียบร้อยเนี่ยเป็นลาย ดับเบิลยู เอส บี เค เค อาร์ ที สองพันยี่สิบสองนะโอเค เดี๋ยวเรามาลองขี่ทดสอบไฟหน้าดูว่าจะติดไหม แล้วก็ลอง test feeling ของถังใหม่ด้วยนี่ <laughs> อยากขี่อยากขี่ประกอบเท่านี้แหละ แต่ผมอยากขี่ขี่ให้ดูก่อน <laughs> โอเค อู้ ใส่ถังใส่ถังโหนกแล้วเข้าไปมันเหมือนมันหมอบกว่าเดิมซะดิ เพราะว่าเราขยับตัวมาข้างหลังเบาะมากขึ้นนะฮะ มันมันบังคับให้ขยับถอยอัตโนมัติเลยหมอบกว่าเดิมอีก โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบขี่กัน บนหน้าบ้านสักรอบหนึ่ง daylight ติดแล้วนะฮะ อ่าไฟหน้าติด เรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่เป็นไงครับน้องๆ ถ้าไอ้นะไม่ก้อนเด้อน้องนา <laughs> ครูเตย หน้าก็เหมือนอยู่นะ <laughs> โอเค เรียบร้อย เจอกันคลิปต่อไปนะ ประกอบข้างๆต่อเสร็จแล้วลงคลิปอีกเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย